สวัสดีพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ อุ๊ย หน้าก็บ่ได้เช็ดอยู่
ไม่อยากให้หนาเลย
ผู้ยาๆอยู่เป็นตาย้านแท้ เอาหน้าจั่งซี้ล่ะ เราเริ่มจากร้านแรกเลยบ่ ไป จวดจ๊าดพี่น้องครับ มารอตลาดบ้านม่วงอีกแล้ว ตลาดเช้าอีกแล้วครับ ตาม อ่า ธรรมเนียมเรามาเดินกับน้องก้อนทินกรุงอีกแล้ว
ดูเรื่องตอนครับผม สวัสดี
โอ้ กล้องคือเนียนแท้ทางนั้นกล้องคือเนียนแท้ อุ๊ย
หาเนี่ยกินยำยำเหมือนทำอะไร
มาซื้อแนวกินอีกแล้วครับพี่น้องร้าน ร้านแรกเริ่มจากร้านแรกซะก่อน มื้อนี้เราได้หมก <chuckles> นี่พี่น้อง เรามาจวดจ๊าดร้านแรก หมกอิหยังครับนี่
เอาลูกเอาเรียกลูกเอา
<chuckles> แม่ซื้อแล้วบ่ อิหยังหมกหยังเกาะครับ
หมกหมูใส่ซีค่ะ
เอา เอาหมกหมูอันหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เอ่อลาบไก่บ้านจ้ะอันนี้ลาบ ชุดละสามสิบบาทกับผักจ้ะ
อ๋อ
เหลือสองไม้
อุ๊ย เอาหมกอันนี้สองอันก่อนก็ได้ครับ
หมูสอง
แม่น หมกหมูพี่น้อง อุ๊ย เพิ่น หมู หมูปิ้งมันบ่ทันได้สุกแม่นบ่ หมูปิ้งยังไม่สุกเลยพะนะ ๆ ย่างร้านต่อไปพี่น้องบัดนี้ ย่างตลาดแบบหน้าบ่ล้างเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแบบ มาแบบหน้าฉ่ำ หน้าฉ่ำมากมาเดินตลาดนะครับ คนก็เลยแนมว่า แต่งตัวอิหยังแบบนี้มา โอ้ ป้าป๋าหนึ่งดินนะครับ ฟังทางนี้ เบิ่ง ย่างเบิ่งก่อนแม่ แม่ค้าจื่อได้แล้ว
เอาอะไรจ้าแกงหน่อไม้ก็
แน่นอน โอ้ เหยียบ อัยยา
ปันเอ้ยปันเอ้ย ปันเอ้ยโฮบ
โฮบาย
โฮบายปันเอ้ยโฮติงเอ้ยนี่
หมก
ติงเอ้ยนี่ตรงมก
ตรหมกหมู
อ๋อตรงมกมู
<chuckles>
มกจรูกติ
หมกตรู หมกตรู บ่จักเว้าอิหยังดอกเว้ย Happy Birthday ย้อนหลังป้าป๋าหนึ่งดินนะครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบเช่นกัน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 
เดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆ ยิ่งๆขึ้นไป
ครับขอบคุณนะครับมาลัย
นะครับผม ได้หยังล่ะทางนี้
บ้านอ่าปันปันไตร
พี่น้องรู้บ่นี่
ไตร
ไตร
ไตรอันไตรกับอัน ไม่ข้า
แม่ก็เลยงงว่า
ไม่ข้าวหัว
จักเว้าอิหยัง
มันแม่นตั้งดาวเลยครับมันแม่นตั้งดาว
บ่แม่นต่างด้าวแต่ว่าก็แม่นนั่นล่ะ
โมโมสิบอยโมสิบอยโมสิบอย
อธิบาย สิไปฮบเบย
โมสิบอยหกบอย
บอกละห้อง
ออกละห้อง
มีบอกละห้องอยู่บ่
สองขีดได้เลยครับ
อุ๊ย ไข่เจียว เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง พาย่างชม โอ้ย ฟ้าปานนี้ก็จักพาบ้า พาว่าอิหยัง อ้าว คุณแม่ร้านนี้เพิ่นบ่มาขายรึใดบุ
ไอ้ลูก มีแหนมโคกคุณ
อุ๊ย แหนมครกก็มี อุ๊ย อันนี้เกิบนะครับ กินไม่ได้นะครับ อันนี้เกิบกินบ่ได้เด้อพี่น้อง บ่แม่นแนวกินเด้อนี่เด้อ
ข้าวเหนียวมาจ้า
อิหยังแหน่ล่ะแม่
อันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดตัวจ้า
แกงหน่อไม้ว่าติ เดี๋ยวย่างก่อนแม่ อุ๊ย แนวกินบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้
แกงเห็ดเพาะ
โอ้ แกงเห็ดเผาะ อันนี้หมกหยังแม่
หมกปลาดุกค่ะแซ่บแซ่บ
ป๊าด หมกปลาดุกแซ่บแซ่บพะนะ
จ้าแซ่บแห้งอีหลีนัวนัวนัวจ้านัว นัวแห้ง
คันได้แล้วว่าหั้น โอ๊ย แม่คือได้กิน
ตาคือพระเอกหมอลำ เป็นพระเอกหมอลำ
อั่น แต่งหน้าเราย่างตลาด โอ้ หน่อไม้ หมกปลาดุกแซ่บแซ่บแม่ว่า
แซ่บแซ่บเป็นตาตายแท้
อุ๊ย
นี่ว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะแม่ลูก
ติโอ๊ย แม่เอ๊ย กินเห็ดเผาะบ่เป็นบัดใดอะ
สิบบาทค่ะสิบบาทอันนี้ป่นปลาดุกลูก
กิน
มื้อนี้ผู้ใดกินมื้อนี้ผู้ใดกินอยุแพงนี่จะได้ติดนักเลยอ่ะ
ติ
นี่อัน
มันสิได้ ได้สอบเข้าคือว่าหนัก
ติดนักอ้าวมื้อนั้นมื้อนั้นแม่ว่าของสิล่ะแม่ว่าของสิปั๊บผู้ใดกินป่นสิสิได้ติดนักพะนะวันนี้มุนพวกพวกพวกหนูย่างหนีมาเด้ซุ่มย่างวางสิย่างนี่มันว่าหนนเต้าหยองกับไอ้พ่อใหญ่เอะย่างแบบๆมา
โอ๊ยอั่นเพิ่นบ่กินมันก็หนักอยู่ล่ะแม่ <laughs>
แล้วบ่ บ่บ่จะอยากหัวได้บ่นี่เต้าหยองดิบๆมากับพ่อใหญ่เอะพ่ออยากกินป่นพะนะแม่เลยว่านี่ผู้จะได้ติดนักมื้อแรงแม่เลยของสิ
ติ โอ๊ย แม่เอ๊ย แม่นบ่เพิ่น แม่นเพิ่นจ้ำร้านอื่นก็หนักกว่าเก่าอีกบ่จักดอก
แล้วบ่บ่มันเป็นแต่อย่างหัวคือแม่บอกว่าคือคือหนูมายืนนี่แม่บอกว่าใครกินป่นมื้อนี้ติบหนักมันว่าบัดนี้มันหนูอย่างนี้เต้าหยองก็ติ๊งติ๊งติ๊งมา
ติ โอ๊ย คันแม่บ่ใส่เห็ดเผาะสิกินอยู่ กินเห็ดเผาะบ่เป็นเดะแม่
ไม่อันนี้ไม่ใส่เห็ดเผาะ
โอ๊ย เห็ด โอ๊ย เดี๋ยวย่างมาเบิ่งใหม่แม่
จ้าขอบคุณค่ะได้ว่าน้ำก็ดีแล้วล่ะลูก
<laughs>
แม่ได้ว่าน้ำแม่ก็ดีแล้วล่ะจ้า
โอ๊ย แม่ก็ดาย
แม่แน่ล่ะล่ะ
อะไรแม่ โอ๊ย เกิบ เกิบกินบ่ได้แม่ เกิบกินบ่ได้ แม่บ่ <chuckles> หรรษาแท้ ปิ้งอะไรน่ะเอ่ย อันนี้ส้มหยังครับ
เนื้อลูก
ส้ม เอาอัน เอานี่หนึ่ง ปลาส้ม
จ้าเอากี่ถุงคะ
ปลาส้มถุงหนึ่งครับ ได้ปลาส้มแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ จักบาทครับ
ส้มผักอะไรคะ
จักบาทครับปลาส้ม
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท ได้ปลาส้มแล้วพี่น้อง เอ้า ขออนุญาตร่ำลาคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้แนวกินแล้วมื้อนี้เราพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ